เขาเป็นใครผู้รักษาประตูที่มีชื่อว่าลัมเมนส์ทำไมแมนยูถึงเลือกเขาลัมเมนส์ที่เล่นให้กับ manchesterunited คือ Senne Lammens นี่คือประวัติโดยย่อของเขา ชื่อเต็ม Senne Lammens วันเกิด 7 กรกฎาคม คศ 2002 ปัจจุบันอายุ 23 ปี สัญชาติเบลเยียม ตำแหน่งผู้รักษาประตู เส้นทางอาชีพ สโมสรก่อนหน้า คลับบรุก คลับบรุกจนถึงปี 2023 Royal Antwerp Royal Antwerp ปี 2023 ถึง 2025 Manchester United ปีที่เข้าร่วม มีการรายงานว่าเขาเซ็นสัญญากับ manchesterunited อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกันยายน ปีคศ 2025 ด้วยสัญญา 5 ปี มีการคาดการณ์กันว่าลัมเมนส์อาจจะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสร และเป็นส่วนหนึ่งของแผนการสร้างทีมในระยะยาว ลัมเมนส์เคยติดทีมชาติเบลเยียมในระดับเยาวชนมาแล้วทุกชุด และถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งคราว หลายฝ่ายมองว่าเขาคือหนึ่งในทายาทของผู้รักษาประตูระดับตำนาน อย่างติโบกรวกตัวส เพื่อให้ข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น การค้นหาข้อมูลยังพบชื่อมาเตน สเตเกลเลนเบิร์ก ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูชาวดัชที่เคยมีข่าวว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของ manchesterunited ในการมาแทนที่เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาร์ในปีคศ 2011 แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูแอนแต่อย่างใด Senne Lammens ผู้รักษาประตูของ manchesterunited สามารถสรุปทักษะและสถิติทางฟุตบอลที่สำคัญได้ดังนี้ ข้อมูลทางกายภาพ ส่วนสูง 193 เซนติเมตร 6 ฟุต 4 นิ้ว น้ำหนัก 70 กิโลกรัม มีชื่อเสียงในเรื่องปฏิกิริยาที่รวดเร็ว โดยเฉพาะการเซฟลูกยิงระยะเผาขน การป้องกันจุดโทษ มีจุดเด่นในการป้องกันลูกโทษ การตัดลูกกลางอากาศและการอ่านเกม กล้าออกมาตัดบอลก่อนถึงกองหน้าคู่แข่ง อ่านเกมหรืออ่านบอลนอกกรอบเขตโทษได้ดี ลักษณะ sweeper keeper ซึ่งช่วยให้ทีมกล้าเล่นเกมรุกดันสูง การออกมาจากเส้นประตูและตัดบอลได้เร็ว เป็นนิสัยการเล่นของเขา ความนิ่ง มีความนิ่งเกินวัย และมีสมาธิในการเล่นค่อนข้างสูง จุดที่ต้องพัฒนา การออกบอลด้วยเท้า ball playing หรือ kicking เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่ายังต้องปรับปรุง เพื่อให้เข้ากับการเล่นในระดับสูงขึ้น ความเสี่ยงในการยืนตำแหน่ง การยืนตำแหน่งที่ดุดันเพื่อปิดมุมยิงก่อน อาจทำให้คู่แข่งดึงออกมานอกกรอบเขตโทษ และโดนยิงย้อนทางได้ง่าย สถิติที่โดดเด่น โดยเฉพาะจากฤดูกาล 2024/2025 ที่ Royal Antwerp ในลีกเบลเยียม สถิติ ตัวเลข หมายเหตุ เปอร์เซ็นต์การเซฟ Save Percentage 81.4%สูงมากในฤดูกาล 2024 รั้งอันดับ 4 ร่วมในบรรดาลีกใหญ่ของยุโรปในฤดูกาลนั้น จำนวนการเซฟรวมฤดูกาล 2024/2025 173 ครั้ง สถิติสูงสุดในบรรดา 10 ลีกชั้นนำของยุโรปในฤดูกาลนั้นอ้างอิงจากข้อมูลออปตา ประตูที่ป้องกันได้เกินคาด PSXGR บวก 13 ประตู หรือป้องกันประตูได้มากกว่าผู้รักษาประตูทั่วไป 0.515 ประตูต่อเกม ในฤดูกาล 2024 หมายถึงเขาเสียประตูน้อยกว่าที่ค่าสถิติคาดการไว้มาก เปอร์เซ็นต์การเซฟจุดโทษ Royal Antwerp 71.4%จากการรับมือ 7 ครั้ง เซฟได้ 5 ครั้ง คลีนชีตฤดูกาล 2024/2025 7 ครั้ง ได้รับการระบุว่าทำสถิติคลีนชีตสูงสุดในเบลเยียมโปรลีกในฤดูกาล 2024 สถิติกับ manchesterunited ในฤดูกาล 2026 ตามข้อมูลที่มีณขณะนี้ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 1 นัด ได้รับเรตติ้ง 7.38 ในนัดที่ชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 คลีนชีต 1 นัดในการลงประเดิมสนามพรีเมียร์ลีก เบอร์เสื้อ 31 Senne Lammens ย้ายมายัง manchesterunited พร้อมกับสถิติการเซฟที่น่าประทับใจจากลีกเบลเยียม แต่การเปลี่ยนผ่านสู่พรีเมียร์ลีกและสโมสรใหญ่อย่างแมนยูทำให้เขามีสิ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่าง การปรับตัวเข้ากับความแตกต่างของพรีเมียร์ลีก ระดับความเข้มข้นและความเร็ว สถิติการเซฟที่ยอดเยี่ยมของเขามาจากลีกเบลเยียม ซึ่งนักวิเคราะห์ตั้งคำถามว่า ความสามารถและปฏิกิริยาเหล่านั้นจะคงที่หรือไม่ เมื่อเผชิญหน้ากับกองหน้าที่มีคุณภาพสูงกว่า ความเร็วในการตัดสินใจที่เร็วกว่า และความแม่นยำในการยิงที่เหนือกว่าในพรีเมียร์ลีก การรับมือลูกตั้งเตะ มีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้รักษาประตูในพรีเมียร์ลีกมักถูกกดดันอย่างหนัก จากผู้เล่นเกมรุกในกรอบ 6 หลาในการเตะมุม ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาอาจไม่เคยเจอมาก่อนในลีกเบลเยียม การออกบอลภายใต้แรงกดดัน แม้ว่าเขาจะระบุว่าเขาชอบเล่นบอลจากแดนหลัง และช่วยเหลือเกมรับ แต่บทวิเคราะห์ยังชี้ว่าการออกบอลด้วยเท้า หรือ kicking ยังเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงอย่างมาก เพื่อให้เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ ที่ผู้รักษาประตูต้องทำหน้าที่เป็นผู้เล่นคนที่ 11 และเป็นจุดเริ่มต้นของเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การ pressing ของคู่แข่ง ความแม่นยำในการจ่ายบอลระยะไกล ต้องพิสูจน์ว่าเขาสามารถจ่ายบอลเปิดเกมระยะไกล ได้อย่างแม่นยำตามที่โค้ชต้องการหรือไม่ การจัดการความเสี่ยงและความคงเส้นคงทาง ความเสี่ยงในการยืนตำแหน่งแบบ sweeper keeper ผู้รักษาประตูของคุณมีสไตล์การเล่นที่กล้าออกมานอกกรอบเขตโทษ เพื่อปิดมุมยิงและตัดบอล แต่สไตล์ที่ดุดันเช่นนี้มีความเสี่ยงสูงมากในพรีเมียร์ลีก หากคู่แข่งจับทางได้ หรือใช้การจ่ายบอลทะลุช่องที่รวดเร็ว อาจทำให้เขาหลุดตำแหน่งและเสียประตูได้ง่าย ความคงเส้นคงทางภายใต้แรงกดดัน manchesterunited เป็นสโมสรที่มีความคาดหวังและแรงกดดันสูงมาก ทุกความผิดพลาดจะถูกขยายใหญ่ โดยสื่อและแฟนบอล เขาต้องพิสูจน์ว่าเขาสามารถรักษาความนิ่ง และสมาธิที่มีได้ตลอดทั้งซีซั่นเหมือนกับผู้รักษาประตูระดับโลกคนอื่นๆ การก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ไว้วางใจ
เอาชนะคู่แข่งในทีม เขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ผู้จัดการทีมยอมรับว่า เขาเหนือกว่าผู้รักษาประตูคนอื่นในทีม เช่น อันเดร ออนาน่าและอันไตบายินดี เพื่อยึดตำแหน่งมือหนึ่งอย่างถาวร การยืนระยะยาว การเซฟที่โดดเด่นในฤดูกาลเดียวในลีกเบลเยียมนั้นดี แต่เขาต้องแสดงให้เห็นว่า เขาคือการลงทุนระยะยาว และมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรไปได้อีกหลายปี เหมือนที่สโมสรคาดหวัง